วิปัสสนากรรมฐานเนี่ยเป็นสิ่งที่ลึก นะฮะต้องต้องใช้สติมีสติตลอดเวลา ระลึกรู้อยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะกินเดินนอนนั่งเราต้องรู้อริยบททุกอริยบท
อืม
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าวิปัสสนากรรมฐาน ไม่ใช่ว่าเรานั่งเราก็รู้ว่านั่งเรากินเราก็รู้ว่ากินเรา เอาเอาเอาอาหารเข้าปากเราก็ต้องรู้ ขณะนั้น
แสดงว่าเวลาเขาทำคอร์สสอนคอร์สอะไรแบบเนี้ย ถ้าคนเคยปฏิบัติธรรมจะทราบดี
ทราบ
จะรู้เลยว่าใช่หรือไม่ใช่
ใช่
แต่คือถ้าคน
อย่างอย่างเราก็ทำ
อ่าอย่างที่
พี่พี่ก็ทำพี่เราเราบวชมาหกครั้งแล้วเนี่ย การเจริญวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยเราก็ทำเดินจงกรมนั่งสมาธินั่งตั้งแต่สามสิบจนถึงหนึ่งชั่วโมงเดิน นั่งสามสิบเดินสามสิบเดินนั่งเดินนั่งเนี่ยอย่างละสามสิบเขาเรียกบัลลังก์ละ บัลลังก์ละสามสิบ
แสดงว่าพี่เปียกก่อนที่จะดำเนินคดีกับทางกลุ่มเนี้ย พี่เปียกก็มีการดูแล้วก็ดูข้อมูลดูคำสอนที่เขาสอนในเทปแต่ละเทปเนี่ย เราปุ๊บเราปิ๊งเลยใช่ไหมว่ามันไม่ใช่
เอา ไม่ใช่ครับคืออย่างนี้ ผมไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้เลยแต่คนที่มีความรู้ก็คือมหาหมีคือท่านดอกเตอร์ประยุทธ์ประเทศเสนาซึ่งท่านเป็นปริญญาธรรมเจ็ดแล้วท่านเนี่ย
อืม
ศึกษาเรื่องพระไตรปิฎกมาแตกฉานเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องพระธรรมและวินัยในเรื่องพระไตรปิฎก ท่านจะเป็นคนที่รู้ดีมากเพราะฉะนั้นสิ่งที่ออกมาเป็นผลงานทั้งหมดเนี่ย ต้องยก ยกนิ้วให้กับมหาหมี
อืม
มหาหมีเขาจะรู้ เราไม่รู้เรื่องพวกนี้เลยเพราะเราไม่ได้คนในศาสนา อย่างเช่นกฎหมายเถรสมาคมพรบสงฆ์เนี่ยเราก็ถึงมาอ่านตอนหลัง ผมผมมีแต่ประสบการณ์
ครับ
แต่มหาหมีนี่เขาเหมือนกับ เราเป็นคนบู๊เขาเป็นคนบุญ
อืม
แล้วมาบวกกัน ผมเป็นคนย่อความได้เขาเป็นคนขยายความเก่ง
อืม
เงี้ยแล้วก็มาบวกกันเขาเป็นคนเรื่องเก่งกฎหมายสงฆ์กฎหมายพระธรรมพระธรรมและวินัยแต่เราเนี่ยเก่งในเรื่องของ การ ปฏิบัติเรามารวมกันเราถึงไปกันได้ทุกทุกวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นมาที่เป็นผลงานทั้งหมดเนี่ย ก็มหามีมีส่วนมากเพราะฉะนั้น ในกรณีที่เขาสอนอย่างไร ถูกหรือไม่ ผิด พระไตรปิฎกบทไหนเล่มไหนเขาเป็นคนบอกเรา นะแล้วก็ถ่ายทอดให้เราเราถึงถ่ายทอดให้กับ สู่สาธารณชนได้นะต้องต้องต้องขอบคุณมหามีนะเรื่องนี้
อืม เรื่องนี้มันยาวนานแล้วใกล้จะจบแล้วยังไง
ใกล้จะจบแล้วครับเพราะว่าไม่นานหรอกครับเพราะว่าถ้าศาลออกมาปั๊บในส่วนของคดีอาญาก็เดินไป ในส่วนของศาลก็ทำอันนั้นส่วนของพมแต่ในส่วนของแจ้งความกล่าวโทษก็เดินไป
อืม
ซึ่งตอนนี้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
วันนี้สิบห้าเท่ากับว่าอีกสองวันก็ประมาณวันจันทร์
ใช่วันจันทร์
วันจันทร์ก็จะดีเดย์เรื่องนี้แล้วเราจะรู้ผลแล้ว
ใช่ครับ จะรู้ผลแล้ว
คิดว่าผลจะออกมา
ผมว่าบวกนะผมว่าบวกผมว่าบวก
ช่วงประมาณ กี่โมง ประมาณกี่โมงครับ
อ๋อไม่ครับก็สืบก็น่าจะสืบทั้งวันแหละ
สืบทั้งวัน
แล้วก็รอฟังคำสั่งศาล
อืม
ซึ่งศาลจะสั่งเมื่อไหร่เราไม่รู้
อืม
แต่ก็ต้องดูว่าเป็นบวกหรือลบ
แต่มุมมองของพี่เปียกที่มีคน
ผมว่าน่าจะบวก
คิดว่าน่าจะบวก
อ่าแต่ว่าถ้าสมมุติว่าไม่บวกบวกไม่ดี ก๊อกสองเราก็คือปอท
อืมตอนนี้ก๊อกสองเราก็เตรียมไปแล้วนี่
ปอท เตรียมไปแล้วครับ
เตรียมไปแล้ว
เตรียมเตรียมไปแล้วครับก็ถ้าหากว่าก๊อกก๊อกแรกไม่โอเคก๊อกสองเราก็อาจจะดำเนินคดีกับเด็ก
อืม
เพราะตอนนี้เรายังไม่ดำเนินคดีกับเด็ก นะเราถือว่าเด็กเป็นเหยื่อ แต่ณเวลานี้อะไรก็อ้างน้องตลอดอย่างเมื่อวานก็อ้างน้องตลอดเพราะนั้นเนี่ยเราถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่าน้อง ก็มีวุฒิภาวะรู้แล้วใช่ไหม
อืม
อย่างก็ต้องเอาน้องถ้าเอาน้องเสร็จปั๊บเนี่ย เราจะเข้าเจ็ดสิบสามวรรคสองก็คือว่าเข้าอยู่ในพรบคุ้มครองเด็กที่จะต้องมาดูแลเหมือนกัน
อืม
ตอนนี้เด็กยังเป็นเด็กยังฟรีอยู่นะไม่กระทำความผิดใดๆนะ
เพราะว่าจากเมื่อวานที่ทางแอดมินไปไปแจ้งที่ทางกองปราบอะครับก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์แค่อ่านแถลงการให้สื่อฟังแล้วบอกว่าถ้ามีคำถามหรือมีประเด็นอะไรเนี่ยให้โทรทางด้านทนาย
อืม
ซึ่งสื่อเมื่อวานก็มีการโทรนะครับก็มีการประเด็นหนึ่งที่สื่อถามว่า มาแจ้งความเนี้ยไม่กลัวทางด้านของเอ่อแจ้งความกลับหรือไม่
นั่นแหละเขาก็
อ่าเขาเขาบอกว่าที่เขาส่งรายละเอียดทั้งหมดน่ะมันคือความจริงในมุมมองของพี่เปียกคิดยังไงเรื่องนี้ครับ
เออก็เขารู้ตัวไง ถ้าหากว่าสื่อรู้หรือคนที่ถูกดำเนินคดีรู้ก็จะโดนแจ้งความดำเนินคดีกลับ เขาเรียกว่าตื้นๆอ่ะ คือกลัว
อืม
กลัวไม่กล้าไปเจอไม่กล้าบอกว่าเป็นเรื่องอะไรไม่กล้าบอกว่าเป็นใครเพราะกลัวจะโดนดำเนินคดีเขาพูดเองนะ ก็แค่นี้ก็รู้แล้วครับว่า เขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษาสุภาษิตก็ว่าหมาเห่าใบตองแห้งไง
การเดินเกมของทางกลุ่มเนี้ยพี่เปียกมองว่าเขาเดินเกมผิดตั้งแต่แรกไหมที่ก่อนหน้านี้ผมจำได้ว่าทางพี่เปียกเคยให้โอกาสแล้วว่าถ้าหยุดปุ๊บก็จะไม่มีการดำเนินคดี
ใช่ครับให้โอกาส
เขาเขาก็ยัง
เขาจะเดินอย่างเงี้ยฮะ
เดินอย่างเดียว
คือเขาเขามียุทธศาสตร์ในการที่จะ ใครที่เห็นต่างใครที่ไม่เห็นด้วยเขาจะเป็นอย่างเงี้ยแหละถ้าเป็นถ้าเป็นยุทธศาสตร์คือเขาจะมีฝ่ายกฎหมายเขาเนี่ยก็เหมือนกับ เป็นหมาเห่าหน้าร้านค้า ถ้าสมมติคนไหนที่จะมาเข้าร้านค้าแล้วมาก่อกวนอะไรจะมีหมามันจะเห่าไม่ให้เข้านะอะไรเงี้ย คือถ้าถ้าเหมือนกับภาษาสุภาษิตก็ตีปลาหน้าใส่
อืม
อย่านะอย่าเข้ามานะอะไรเงี้ย
อืม
ลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นการทำแบบนี้ก็เป็นจุดยุทธศาสตร์หนึ่งที่ว่าอย่าไปเสนอในสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นสื่อหรือใครก็ตามอย่าไปวิจารณ์นะ
อืม
ก็คือ ห้ามวิจารณ์คนห้ามวิจารณ์คนที่มาเห็นต่างถ้าไม่นั้นจะดำเนินคดีแต่ทั้งสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันไม่ถูก ครับ
จะไม่ถามก็ไม่ได้เลยนะพี่เปียกว่าในส่วนของหลายๆหน่วยงานลงมาแล้วตอนนี้มีความคืบหน้าไปเยอะแล้วทางสำนักพุทธตอนนี้มีความคืบหน้ายังไงบ้าง
คือสำนักพุทธนี่นะเวลานี้เท่าที่ผมถามนี่นะก็ไป เอาข้อมูลไปให้เขาแต่ยังไม่ได้แจ้งความ
อืม
นะแล้วก็ถามเจ้าหน้าที่ปอทตอนนี้เขาบอกว่ากำลังไปแก้ไขที่จะมาให้การ ซึ่งผมก็เห็นว่ามันช้านะ
อืม
ในส่วนของเอกชนเนี่ยในส่วนของเราเนี่ยมันไปได้เร็วมากนะคือถ้าสำนักงานพุทธเนี่ยยังทำอย่างนี้อยู่อีกเนี่ยสิ่งที่ผลลัพธ์ที่เราจะได้ก็คือประชาชนเสียหายเห็นไหม ผู้สื่อข่าวก็โดน แล้วก็ คนที่ออกมาให้ความคิดเห็นที่เห็นต่างก็โดนทั้งๆที่มีกฎหมายอาญาคุ้มครองอยู่แล้วว่าเราสุจริต นะเราเราทำเพื่อประโยชน์สาธารณะเพราะว่าพระศาสนานี่เป็นสถาบันหลักของชาติมีกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตราหกสิบเจ็ดวรรคสองคุ้มครองอยู่ นะฮะเพราะฉะนั้น สำนักพุทธเนี่ยควรเป็นพระเอกได้แล้วนะครับอย่าให้พวกผมเป็นพระเอก <laughs> นะก็อยากจะฝากบอกสำนักพุทธนะครับว่าให้รีบมาดำเนินการแจ้งความเสียนะครับอย่าอย่ามัวจะจะจะอยู่นั่นแหละนะครับ
ถ้าพี่เปียกไม่ออกมาปัจจุบันนี้คิดว่าเรื่องคงไม่เดินใช่ไหม
เละ เละ
เพราะว่าตั้งแต่มีเหตุการณ์หรือว่าทางทนายกองทัพธรรมลงพื้นที่ไปแล้วก็ไปรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ย ก็ยังไม่มีคนอื่นมามาร้องเลย
เขาเขาไม่รู้จักหน้าที่หนึ่งไม่รู้จักหน้าที่สองไม่รู้ไม่รู้จักกฎหมายสามไม่รู้จักพระธรรมวินัยและพระไตรปิฎก ซึ่งจะต้องรู้ถึงจะทำเรื่องนี้ได้ แต่บังเอิญว่ามูลนิธิทนายกองธรรมนี่ บุคลากรของเราเนี่ยมีทั้งทนายมีทั้งปริญญาเป็นร้อย นะครับโดยเฉพาะมหาหมีเนี่ยท่านเป็นรองประธานมูลนิธิเนี่ยท่านมีความรู้เรื่องพระธรรมและวินัยและพระไตรปิฎกเยอะท่านจึงรู้เรื่องนี้เป็นอย่างดีนะครับเราจึง ขับเคลื่อนกำลังได้นะครับโดยโดยเฉพาะเรื่องกฎหมายก็เราก็มีทีมงานของเรา นะฮะเรามีองค์เรามีคณะ ที่ปรึกษากฎหมายที่จะ บอกว่าอย่างนี้ผิดอย่างนี้ถูกใช่หรือไม่ใช่นะฮะเพราะสิ่งที่เราเสนอไปเนี่ยเรามีพยานหลักฐานรองรับตลอดเราไม่ได้มโนเราไม่ได้เป็นทิพย์นะครับเราทำในสิ่งที่มีพยานหลักฐาน พิสูจน์ได้ และสิ่งที่ทุกวันนี้ที่เป็นผลงานของเราคือมติมหาเถรสมาคมครั้งที่สิบสาม นะมติที่ สี่สองสี่ทับสองห้า หกเจ็ด เนี่ยผมถือว่าเป็นผลงานของมูลนิธิ ที่ออกมาเนี่ยนะครับ ดูได้เลยครับ
พี่เบียร์ครับหลังจากนี้เนี่ยเราจะทำหน้าที่ ในปกป้องพุทธศาสนาเนี่ยเพราะว่าตอนนี้มันก็จะมีผู้พิเศษออกมาเรื่อยๆเลยเราจะคอยจับตาดูตรงนี้ด้วยไหมครับพี่
ใช่ครับเพราะว่า มติมหาเถรสมาคมออกมาชัดเจนแล้วนะครับก็คือให้สำนักพุทธดูแลแต่ถ้าสำนักพุทธยังอ่อนแอเนี่ย เราก็อาจจะเสนอองค์กร องค์กรหนึ่งซึ่งมีผู้รู้พระธรรมและวินัยและพระไตรปิฎกเนี่ยมาเป็นผู้ตรวจสอบ เกี่ยวกับผู้ที่สอนผิดไปจากพระไตรปิฎก หรือเป็นพระภิกษุสงฆ์ละเมิดพระธรรมวินัยฆราวาสสอนผิดเพี้ยนใช่ไหมครับเราก็จะไม่องค์กรเนี้ยที่จะต้องดำเนินการต่อไปนะครับซึ่งซึ่งเรากำลังทำโครงการเสนอมหาเถรสมาคมอยู่ ซึ่งไม่เกี่ยวกับสำนักพุทธ
จากการที่ผมสัมภาษณ์พี่เปียกมาหลายต่อหลายครั้งแล้วผมมีความรู้สึกว่าพี่เปียกเนี่ยอยากจะรอวันที่จะขึ้นศาลเผชิญหน้ากับเอ่อทางทนายกลุ่มนี้แล้ว
คือคืออย่างนี้ครับเราเราไม่ใช่เราอยากขึ้นศาลหรอกถ้าแต่ว่าสิ่งที่เขาทำทุกวันนี้เนี่ยมันยังไม่พิสูจน์ความจริงไง เราเห็นอย่างนี้เขาเห็นอย่างนี้เราอ้างพระไตรปิฎกเขาบอกว่าไม่ใช่ มีมติเขาบอกว่าไม่ใช่จะมาถามว่าลัทธิคืออะไรคือมันไม่จบไงแต่ถ้าเราขึ้นศาลแล้วมันจบ จบบนศาลว่าสิ่งที่คุณพูดมาสิ่งที่คุณถอนมานี่ผิดหรือถูก ไอ้การที่เราไม่เราไม่ได้เป็นท้าทายแต่ในเมื่อสิ่งที่จะพิสูจน์ผิดถูกมันอยู่ที่ศาลเราก็ต้องควรขึ้นศาล เพราะฉะนั้นการที่เขาจะพิสูจน์ว่าผิดหรือถูกก็คือการขึ้นศาล
แล้วเขาจะพิสูจน์ยังไงว่าสิ่งที่เขาสอนมามันถูก
ดีที่สุด ก็นั่นแหละครับเป็นเรื่องที่ยากสำหรับเขา แต่เป็นเรื่องที่ง่ายสำหรับเรา เพราะว่าเราสอนตามเราเราพิสูจน์ตามพระไตรปิฎกเรามีผู้รู้เรามีผู้รู้กฎหมายสงฆ์เรามีผู้รู้กฎพระธรรมวินัยและพระไตรปิฎกมามาสืบแต่เขาเนี่ยมีแต่เรื่องทิพย์หมด อ้างโน่นบัญชาโน่นบัญชานี่มาซึ่งเขาพิสูจน์ไม่ได้เลย เขาจะลำบาก
อย่างนี้พี่เปียกมองว่าไงทำไมแม่เขาถึงไม่ยอมหยุดสักทีหรือว่าถอยถอยหลังไม่ได้แล้วตอนนี้
เอ่อ ผมว่าเขาอย่างที่ผมบอกไงเขาวางแผนมาแต่ต้นไง คนที่เป็นเจ้าลัทธิก็คือแม่ไม่ใช่ลูกเพราะฉะนั้นถ้าเป็นลูกเขาหยุดได้แต่แม่แม่หยุดไม่ได้ละ
เดินมาไกลขนาดนั้นแล้ว
เดินมาไกลแล้ว คือตอนนี้ณเวลานี้ยังไงต่อให้ ต่อให้ ต่อให้เราเอาข่มเขาอะไปจมน้ำเขาก็ไม่ยอม สิ่งที่จะห้ามได้คือกฎหมายก็คือศาลและก็ตำรวจเท่านั้นคนอื่นบังคับไม่ได้ครับ
ตอนนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ติดตามข่าวคดีเกี่ยวกับการเชื่อมจิต เขาอยากจะทราบถึงฉากสุดท้ายหรือจุดจบ
อยู่ที่คุก อยู่การขึ้นศาล
พี่ พี่พี่เปียกพอจะเล่ารายละเอียดหรือพอพูดเป็นบางส่วนได้ไหมว่าจุดจบของเรื่องนี้มันจะจบลงยังไง
จุดจบเรื่องนี้ก็คือว่าการแจ้งความดำเนินคดีแล้วก็ทุกคนจะขึ้นศาลไป นั่นแหละคือจุดจบ แล้วก็ไปพิสูจน์ในศาล ซึ่งตอนนั้นแหละครับจะวุ่นวายมากจะแตกแพแตกหมด แล้วก็มีการถ้ามีคดีเกี่ยวกับ คดีเกี่ยวกับ คดีเกี่ยวกับ คดีเกี่ยวเกี่ยวกับการ อะไรนะ
ลาเต้ลาเต้ลาเต้
อะไรเต้
ลาเต้
คดีคดีเกี่ยวกับการฟอกเงินเนี่ยจะเป็นเรื่องใหญ่มาก นะเป็นเรื่องใหญ่มาก
ก็ในส่วนของเรื่องของที่ดินเนี่ยวันนั้นเห็นทางอาจารย์รักคำรามแล้วก็ทางพี่ต้นอ้อก็เป็นเข้าไปให้ปากคำเพิ่มเติมเป็นพยานปากสุดท้ายแล้วเห็นมีการเอาในเรื่องของ เอ่อข้อมูลต่างๆให้กับสื่อดูเรื่องของมีการโพสต์เรื่องของที่ดินมันจะเข้าข่ายในส่วนของฟอกเงินนะครับพี่
เออน่าจะนะครับเพราะว่า มันการที่เขาขอรับบริจาคอันเกิดจากความเชื่อและศรัทธาต้นกำเนิดมันจากการที่เขาอ้าง ว่าเขาผู้วิเศษต่างๆนานาเนี่ยแล้วก็ได้รับบริจาคเงินมาแล้วก็สู่การ การสร้างสถานปฏิบัติธรรมของเขาเนี่ยก็เข้าข่าย ซึ่งไอ้รายละเอียดเนี่ยผมไม่รู้หรอกเพราะว่าอยู่ที่คุณต้นอ้อหมดเขาเก็บมาแต่ตั้งแต่ตอนแรก
เพราะว่ามีอยู่เทปหนึ่งรู้สึกที่เราไปเจอที่ใต้อาคารมารีนนท์ที่มีทางแอดมินของทางนู้นมาออกมาเปิดเผยด้วย ว่ามีการเติมเกมแล้วก็หุ้นด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ไอ้นี่ไอ้เป็นเรื่องของแอดมินเขาบอกเราก็ไม่รู้นะแต่ว่าคุณต้นอ้อเขาบอกว่ามี
อืม รู้สึกเทปนี้เป็น อืม
แต่เขาบอกว่าแน่น
อืม
และอย่างอาจารย์ลักษณ์ด้วยอาจารย์อดิเทพด้วยต้นอ้อด้วยเนี่ย ก็คิดว่าพยานหลักฐานชุดนี้ค่อนข้างจะดีมาก รวมถึงแอดมินด้วยนะฮะที่มาให้การกับตำรวจ รู้สึกจะเป็นผู้เสียหายด้วยนะ ผู้เสียหายด้วยเป็นพยานด้วยนะฮะ ดีครับ ไอ้นั้นก็เป็นเรื่องที่ดีคือเราต้องเป็นคนที่เริ่มต้น แล้วก็มีพยานเสริมตอนนี้ ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะ เร็วๆนี้แหละ
อืม
รออีกนิด
รออีกนิด
ครับ
งั้นเท่ากับว่าจุดจบวันนี้ของทางกลุ่มเชื่อมจิตอะ ฟันธงง่ายๆเลยว่า ติดคุก
ขึ้นศาล
ขึ้นศาล
แล้วก็ รับรองครับเพราะว่าสิ่งที่เขามาทั้งหมดเนี่ยมันเท็จหมด เท็จหมดเลย
โอเคครับผมยังไงก็ขอบคุณมากครับที่เตรียมให้เกียรติครับ
นะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ